มามาดูกันดอกนี้ครับโอ้โหแล้วแตกไปแล้วครับผม ห้าพันเจ็ดร้อย ครับผมโอ้โหคืนทุนล้วนๆครับแล้วก็ได้แมวมาสามตัวครับผมสอง คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความมันและความบันเทิงเท่านั้นคำพูดอาจจะชอยบ้างหยาบโลนโปรดเห็นใจไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงินเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ สวัสดีครับผมเฮียเล้งลาบาดอมาแล้วนะครับผมแม่มาวันนี้นี่ครับผมต้องคึกคักกันหน่อยนะครับวันก่อนนี้แตกไปเยอะเลยนะครับวันนี้จะแตกเท่าไหร่ต้องมาดูกันนะครับวันนี้เฮียก็มาเล่นนี้เลยนะครับผมเกม Lucky Neko นะครับผมเจ้าแมวเหมียวนำโชคของเรานั่นเองนะฮะวันนี้ก็จะมาซื้อ free spin เช่นเดิมเช่นเคยนะเพราะเขาบอกว่าสายเท้ารถใหม่ตอนนี้นี่ซื้อ free spin นี่โอ้โหโอกาสแตกหนักเจ็ดสิบห้าเท่านะครับผมพร้อมแล้วเนี่ยเราต้องไปลุ้นว่าเราจะได้กันหรือเปล่านะครับผมก็ซื้อ free spin ไปเลยครับ สี่พันห้าร้อย ไปกดเริ่มไปเลย หมุนแล้วนะครับผมมามาดูกันครับ อ่าอ่ามาลุ้นกันว่าจะได้อ่า scatter ดอกที่ห้าโอ้โหได้จริงครับโอ้ มาครับสิบสอง spin นี่ครับผมแล้วก็เกมนี้นะครับเก็บแมว เก็บแมวเก็บแมวทองนะครับผมเพื่อให้ได้ ตัวคูณให้มันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมตอนนี้ยังคูณสองอยู่นะครับแมวทองยังไม่มานะครับ นี่ครับแมวทองมาสองตัวไปแล้วครับคูณหกไปเลยครับผมสามร้อยเก้าสิบหกบาทครับผมโอ้โห โอเคเลยนะครับผมแล้วก็เหลืออีกสิบ spin ครับตอนนี้อยู่ที่คูณหกนะถือว่ามันได้เร็วนะครับแมวทองมาดอกเมื่อกี้นี่ได้มาสองดอกเลยนะครับผม โหถ้าเกิดออกแมวทองเต็มหน้านี่มีโอกาสเจ็ดสิบห้าเท่าอยู่นะโอ้ต้องมาดูนะครับวันนี้ถึงเจ็ดสิบห้าหรือเปล่าตอนนี้คูณหกไปแล้วนะครับผม Lucky Neko ครับผม เกมยอดฮิตเลยนะฮะ ซื้อ free spin ช่วงนี้นี่จะคุ้มหรือจะจะร่วงหรือจะเขาเรียกอะไรนะจะพุ่งหรือจะร่วงอย่างนี้เหรอใช่ไหมต้องมาดูนะครับตอนนี้คูณแปดไปแล้วครับผมมา วันนี้นะเฮียเฮียจะร่วงหรือจะรุ่งนะต้องมาดูเออจะรุ่งจะจะรุ่งหรือจะร่วงใช่ไหมเออ ต้องมาดูนะครับผมวันนี้ อ่ะแล้วก็ได้มาอีกคูณสิบสองโอ้โหได้เก้าร้อยสามสิบหกบาทแล้วก็คูณไปอีกสองร้อยแปดสิบแปดบาทครับผมโอ้โหแล้วได้มาคูณสิบสี่คูณไปสามร้อยสามสิบหกบาทครับผมเมื่อกี้เราซื้อ free spin ไป สี่พันห้าร้อย นะตอนนี้ win ของเราอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ครับต้องมาลุ้นกันดูว่าจะคืนทุนและจะเพิ่มเป็นกำไรหรือเปล่าเออ ตอนนี้คูณสิบสี่ไปแล้วนะครับผม <coughs> มาครับมาครับยังหมุนเรื่อยๆฮะนะ ตอนนี้ขณะที่รอนับรางวัลนะฮะเฮียก็ฝากด้วยแล้วกันนะคนที่ผ่านไปผ่านมานะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดช่องช่องของเฮียเนี่ยเฮียก็จะมีคอนเทนต์แบบแนวนี้นะแตกสิบแตกร้อยแตกพันแตกหมื่นแตกแสนแตกล้านมาฝากนะครับต้องมาดูกันครับผมนี่ก็เล่นโชว์กันไปเลยนะครับผมนะว่าจะได้เท่าไหร่นี่ครับพันห้ามาแล้วครับคูณสิบสี่ไปครับผมอ่าโอเคครับก็อย่างที่บอกครับผมก็ฝากนะอุ้ยเฮียอะไรหล่นเนี่ยขอโทษโทษโทษ ตกใจมีของหล่นโทษโทษโต๊ะเฮียแม่งรกมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้เงินดอกนี้ต้องไปซื้อโต๊ะเพิ่มครับ <laughs> เอาไว้วางของเออโอเคครับผมบอกสำหรับใครนะเฮียแนะนำหลายรอบเลยนะที่เอ่อเข้ามาดูนะก็ถ้าเล่นนี้ต้องใช้เงินเย็นเล่นนะฮะและแนะนำนะฮะสำหรับใครที่ยังแบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้อยู่ในวงการสล็อตแล้วอยากลองเข้าดูเนี่ยเอาเงินเย็นมาเล่นก่อนนะฮะแล้วถ้าเกิดครั้งแรกส่วนใหญ่นะคนเล่นสล็อตแรกๆนี่มันแตกอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเกมมันจะให้แบบสมาชิกใหม่เยอะมากเลยนะฮะก็ลองไปดูนะลองไปปั่นดูแล้วได้เขาเรียกอะไรได้ทุนหรือได้กำไรมานะให้แบ่งครึ่งกันนะแบ่งครึ่งเอาไว้เล่นต่อกับแบ่งครึ่งเอาไว้ใช้ครับผมมามามาดูกันดอกนี้ครับโอ้โหแล้วแตกไปแล้วครับผม ห้าพันเจ็ดร้อย ครับผมโอ้โหคืนทุนล้วนๆครับแล้วก็ได้แมวมาสามตัวครับผมสอง คูณยี่สิบสองไปแล้วครับผมโอ้โหจังหวะเมื่อกี้กำลังแนะนำดีๆแม่งเข้าดีเลยนะครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้เงินวินเงินวินนะอยู่ที่หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งร้อยนะครับผมโอ้โหแล้วเมื่อกี้เราซื้อไปเท่าไหร่วะ สี่พันห้าร้อย ใช่ไหมเออ สี่พันห้าร้อย หักหมื่นออกไปก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับผมโอ้โหโอเคครับผมตอนนี้นี่กำไรอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ต้องมาดูกันว่าจะหยุดแค่นี้หรือจะไปต่อครับเพราะว่า free spin เรายังเหลืออีกสี่ spin นะครับผม นะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะโอ้โห นะก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผมก็คือ ได้เงินรางวัลมานะแบ่งเก็บไว้เล่นวันถัดไปแล้วก็เก็บไว้ใช้นะครับหรือไม่ก็เอาเงินทุนตัวเองกลับคืนมาก่อนนึกออกไหมถ้าเกิดอยากเล่นวันถัดไปแบบเยอะๆเออนะครับผม มาครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ สองพันสามร้อย นะครับผมแล้วก็มาอีกหนึ่งร้อยแปดก็คือ สองพันสามร้อย นะครับโอ้โหแล้วคูณยี่สิบสองช่วงนี้นี่รับนี่ครับผมโอ้โห หกพัน นะผมโอ้โห กำไรล้วนๆแล้วครับตอนนี้นี่วินของเรานี่คือ สองหมื่นสองพัน นะฮะเราซื้อ free spin ไปแค่ สี่พันห้าร้อย นะครับหักลบไปก็คือกำไร หมื่นแปดพัน ประมาณนั้นเลยนะครับผมโอ้โห แม่เซ็ตย่อเลยครับผมแบบนี้ต้องเซ็ตย่อครับผมโอ้โหแต่ดอกนี้ฮะชอบชอบเหลือเกินชอบเหลือเกินนะครับผม แม่โอ้โหเมื่อกี้นี่หนึ่งน้ำไม่พอต้องขอสอง สาม สี่น้ำแล้วแตกแทบตัวรีบครับโอ้โห แม่ได้จริงครับถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะไม่ถึงเจ็ดสิบห้าเท่าครับแต่ก็คือแตกหมื่นนะพกมาหมื่นแตกหมื่นนะโอ้โหนี่ครับ สองหมื่นสองพัน ฮะ แม่ แล้วก็สาม spin ที่เหลือต้องมาดูกันนะจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน หรือเปล่านะครับผมโอ้โหสามบาทได้มาเจ็ดสิบสี่ โอเคครับ มาสองมา หมุนไปต่อครับ โอ้โหแล้วแมวออกสี่ตัวครับตอนนี้คูณสามสิบสองไปแล้วโอ้โหแล้วแม่งอยู่ spin สุดท้าย ไม่เข้าแล้วครับโอ้โห โอ้เสียดายว่ะ โอ้แล้วเมื่อกี้คูณสามสิบหกครับโอ้โหเมื่อกี้โอ้โห แต่โอเคเราได้เงินเยอะ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> แต่แอบเสียดายไงนึกว่าจะแตกแสนเหมือนวันก่อนครับผมไม่เป็นไรฮะใครก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวไปแล้วนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะฮะที่แน่ๆนี่ใครชอบนะก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เฮียลงนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้นี่ลงกันแบบถี่ๆลงกันแบบประจำเลยนะครับผมวันนี้นี่เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปจัดสรรเงินงบประมาณเพื่อที่จะเอาไปเล่นในวันถัดไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ